ครับไปที่อีกหนึ่งความเดือดร้อนนะครับในส่วนของแท็กซี่และในกลุ่มของกลุ่มยานยนต์ได้มีการยื่นหนังสือต่อประธานกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรนะครับว่าขอเยียวยาเดือนละ 3,500 บาทเนี่ยขอ 5 เดือนนะครับคุณผู้ชม โดยคุณสุเทพอู่อ้นประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎร ได้รับยื่นหนังสือจากสมาพันธ์แรงงานแท็กซี่ไทย และสภาองค์การลูกจ้างแรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทยครับที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องของการระบาดโควิด -19 โดยคุณเกรียงไกรแก้วเกตประธานสมาพันธ์แรงงานแท็กซี่ไทย กล่าวว่าปัจจุบันแท็กซี่ไม่สามารถหาเงินส่งค่างวดรถได้นะครับติดกับไฟแนนซ์รวมถึงอยากจะให้มีการไกล่เกลี่ยการพักชำระหนี้ผ่อนจ่าย 20-30% เป็นการเร่งด่วนนะครับให้กับแรงงานที่เกี่ยวเนื่องกับแท็กซี่ นอกจากนี้นายมานิต พรหมการีกุล ประธานสภาองค์การลูกจ้างยานยนต์แห่งประเทศไทย ได้กล่าวนะครับว่าแรงงานยานยนต์ในปัจจุบัน ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เนี่ยนะครับได้รับผลกระทบซึ่งอยู่ในระบบนี้ประมาณ 11 ล้านคนครับต้องการได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ 3,500 บาท เป็นจำนวน 5 เดือน ขอให้รัฐบาลนั้นได้เปิดพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัด แผงลอยต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้สร้างงานสร้างรายได้ด้วย ซึ่งในส่วนของประธานกรรมาธิการการแรงงานนะครับกล่าวเรื่องนี้ว่า การเยียวยาต่างๆของรัฐยังไม่ครอบคลุม ตั้งแต่การระบาดโควิด -19 รอบแรก การบริหารจัดการนั้นขาดระบบ อีกทั้งมาตรการความล่าช้าต่างๆ เกิดขึ้นนะครับทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จึงฝากไปยังรัฐบาลให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านี้โดยเร็วที่สุดต่อไปด้วยครับ